ครับสวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อต Channel ครับผมวันนี้อยู่กับผมครับผม ที่ทีมงานท่อลอนครับผม โหปัญญาก่อสร้างสุราษฎร์ครับผม UD 390รอจัดเลยครับผมมาขึ้นงานไป จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ขออนุญาต เจ้าของด้วยนะครับ โอ้ย ชุดโดเรมอนทั้งคันเลยครับ อยากขึ้นไปดูอยู่ อ๋อ นี่เขามีตัวเร่งสเตย์ด้วยครับพี่น้อง อ๋อ นี่ตัวเร่งสเตย์เป็นอย่างนี้นี่เอง สเตย์ครับตัวใหญ่ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็กำลังขึ้นงานนะครับผม โอ้ครับผมไม่อยากจะรู้นะเนี่ยว่าเป็นถุงลมแบบเนี้ย เออเพิ่งเคยเห็นครับผม น่าจะเป็นเพลาเดียวโอ้ยเพลาเดียวครับผม โฟตอนเพลาเดียวเนาะ โหแบบโคตร สุดอะมีถุงลมด้วยอะ เพิ่งรู้นะเนี่ย สองเพลาก็มีเพลาเดียวก็มี เออ สุดจัดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรอชมคันผมต่อเลยคันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะโอเคครับ คุณจะรู้แล้วเนี่ยเพลาเดียวเหรอ โอ้ นี่ครับก็ไปสุราษฎร์ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมคันผมต่อเลยครับมาดูวิธีการเร่งสเตย์ครับผมนี่ เป็นไงโอ้โหตัวเร่งสเตย์เขา โอ้โหครับแน่นอน วิ่งไปเถอะ โอ้โหน่าเอาแบบตามมากเลย
ไม่อัดเข้าโค้งเป็นร้อย
เหรอ
ก็ไม่ เป็นไร
โอ้โห
แต่ฮัดให้มันแข็งแล้วกัน
นี่ครับ น่าทำไว้สักตัวเนาะ
มีจ้างก็ทำเหมือนกัน
จ้างเท่าไหร่ครับผม
ไอ้ลูกพี่จ้างเท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ทำขายกันอัน400
ผมก็ว่าอยากเห็นลูกพี่ผมทำไว้อันหนึ่งผมก็อยากทำตาม ผมมาเห็นแบบอ๋อแบบเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค นี่ครับผม พี่น้องท่านใดอยากทำตามทำได้นะ ขออนุญาตลง YouTube ด้วยนะ โอเคครับผมในทีมงานสุราษฎร์ครับผม เจอกันก็ทักทายกันได้ครับผม โอเคเดี๋ยวรอชมคันผมต่อเลยจัดไป ไปแล้วครับออกเดินทางแล้วครับผมโอ้ เล่นเบาๆชิวๆ7742ไปครับเดินทางปลอดภัยครับผม นี่เขาวิ่งไม่อัดมาครับผม ไปแล้วไปสุราษฎร์ครับผม ชิวๆชิวๆชิวๆกันไปเลยวันนี้ โอเคเดี๋ยวชมคันผมต่อเลยขึ้นงานต่อเลยครับผม15 เมตรปลายทางบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ ยาวๆกันไปเลยเที่ยวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จทีเดียวเลยเนาะ นี่ครับผมเราก็ได้ขึ้นงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม ดันต่ออีกเที่ยวบุรีรัมย์ครับผม ดันกันยาวๆไปครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ3 ท่อน 15 เมตรครับผม3 7 21เท่ากับ2 ตันกว่าๆครับผมหนักมากเลยแถวนี้3 7 21ครับผม จะประมาณนี้เนาะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ พาชมรถสายใต้สวยๆก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปด้วยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม